คลิปก่อนหน้านี้นะครับผมได้เก็บ Lauriel เนี่ยไปชนกับฟอเรนติโนก็ทำคอนเทนต์ตามปกติ ผมจะบอกเพื่อนๆเสมอว่า ถ้าเจอฟอเรนที่ไม่ได้โหดหรือว่า aggressive มาก Lauriel มันจะตบหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเจอโหดๆแบบนี้ มันค่อนข้างที่จะใช้ ตึงมืออยู่ อย่างเช่น skill ใครโดน ใครเงินนำหรือว่าเงินเท่ากันเงี้ยมันจะสูสีกันอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าคนหนึ่งฉีกไปเลย Lauriel มันจะเริ่มเล่นง่ายครับ แล้วก็ได้ปงได้ป้อม carry ได้ง่ายมากสำหรับเล่น offlane มันเล่นได้จริงๆนะครับ แล้วเจอแบบทาจิที่เป็นตัวทัวร์นาเมนต์หลบปงหลบปาดได้หมดนะครับ แต่ในเกมนี้มันดันจบไวไปหน่อย ผมก็ต้องหาคอนเทนต์เพิ่มโดยการเล่นใหม่ครับ แต่ว่าการเล่นใหม่ครั้งนี้เราไปเจอผู้เล่น toxic เริ่มจากการมีคนไปแบนเหมือนแบนโตโร่เขาเขาถามว่าแบนทำไมปล่อยๆแค่ชื่อก็ดูโง่เขามากับ carry นะครับ ซึ่งในเกมนี้เขาเล่นเป็นหมิงกับ carry แค่ชื่อก็ดูโง่ละเสนอหน้าแม่กูงง ขอแล้วเสลอแบนเต็มระบบ คนดูดูครับ กูให้สองเลยยังไงก็ล่วง เอากันตั้งแต่หน้าล็อบบี้อ่ะ ตึงจัดเอา ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ตายว่ะ โอ้กูตายว่ะโอ้กูจะโดนมันสวนไปด้วยอ่ะ
Bathe in the moonlight.
เฮ้ยหนุ่ม ไอ้หนุ่มเองก็เกินไป ฟิก
Majestic rain.
โอ้ มากูเวลสี่ละ ไอ้พุ่มละ พุ่มนี้พุ่มนี้นั่นแน่ว่าแล้วมึงจะต้องแดดคีปกูเหลือมาให้เลือดนิดนึงอะ กูเหลือคีปมาให้เลือดนิดนึงเอามาแดดกูนั่นแหละตามสูตร <laughs> นี่เอพิซอนดากอนซะด้วยแล้วอย่างนี้เราหนึ่งหนึ่ง เฮ้ยได้โย นะครับ คราวนี้ต้องมาวัดกันแล้วถ้าในเรื่องของการเงินที่มันเท่ากันเลเวลเท่ากันนะครับ
A song that can be heard from miles away.
ต้องวัดกันก่อน มาอีกรอบตรงนี้เสียคีปไปหนึ่งเสียคีปไปสอง อ่ะอย่างมากก็ได้แค่ตัวหนึ่งนะครับ ต่อไป skill หนึ่งต่อนะครับเอา skill หนึ่งต่อไปก่อน อ่าโดนเนี่ย เราจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะแล้วก็มีเสียงแบบตุ้ม แล้วแต่ skin นะแล้วแต่ skin เลยครับ skin นี้ก็จะแบบตุ้ม อุ้ย เกือบจับจ้วง
ของคุณเช่นกัน
นั่นแน่กูว่าแล้วน่ะกู safe จัดอ่ะนี่อ่ะ หนึ่งลุมสองว่ะหนึ่งลุมสองแล้วแล้วกู บินออเตอร์ อาฮี แหม่ไอตัวนี้มันอันตรายจริงครับซิน น้องสาวคนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเบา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  โอ้ยไม่ไปเลนไหนกันแล้วมั้งนะพวกมึงเนี่ย
But time does
ตอนนี้เราเราเออ
stop.
กูไหวกับฟอร์เรสแต่กูไม่ไหวลงเพื่อน
In
มาละอากูหนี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 ส่วนอากูหนีอีโก้จ้างอย่าอย่าลัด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 
Defeated.
ไม่อยากเอาเงินน่ะกูโดนมาเยอะละกูโดนมาเยอะละกูขอเอาเงินได้ได้ไหมล่ะ คลิปมันไม่พอต้องเอาคนด้วยนี่เอาแรงไปเลยแล้วกัน
The exotic flowers are blooming.
เล่นสายแรงไปเลย นี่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 รำรำเพื่อนกูกดโจมตีละโอ้กูมาขนาดนี้ต้องแดนแล้วคงคลิปเลยนะช่างมันก็
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาผมว่าเลนบนเราปราศจากแล้วนะครับก็คืออยู่ไปก็ชนะหนึ่งหนึ่งแต่ถ้าอยู่มันนานๆไปกูก็โดนลมนะครับกูไปเลนล่างจบ
Drums roll.
นี่นี่นี่เนี่ยปึ๊บเพื่อนอ้อมหลังสวยๆแบบนั้นแน่ลอริออนลำลำเออรำมือรำมือรำ ไว้ ตายอยู่ครับดอกสุดท้าย เฮ้ย ดงดึงไดโฮอะไรวะ
Brilliant star.
ช่วงนี้กำลังคิดเพลงอะไรไปเลยดึงดึงไดโฮ สลับใหม่ วะ
The song and dance make me happy.
แตกไปแล้วแตกนานแล้ว
In circles.
เฮ้ย
Ah.
เมื่อกี้มันด่า มันด่าเพื่อนกู
The colors may fade.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เพิ่มความร้อนให้แบบมามาหน้าล็อบบี้แม่งด่าใครก็ไม่รู้นะครับ ขอ ระเบิด
The exotic flowers are blooming.
นิดๆหน่อยๆอารมณ์มันขึ้นแล้วอ่ะคุณดู
Majestic rainbow light step.
หนึ่งสาม โอ้หนึ่งสี่ โอ้ my god ใช้อารมณ์เล่นเหลือทั้งป่าเอ้ากูโดนแล้วไอ้เชี่ยกูโดนแล้วเพื่อน มาด้วยกันทั้งหมดทั้งออฟโอ้โหกูโซโล่
In circles.
เดี๋ยวกูจับจ้วงแม่ง
Her song can be heard from miles away.
ไอ้เชี่ยที่กูตายตายเนี่ยไอ้เชี่ยเลนออฟทั้งนั้น ไม่มาปั๊มเลนออฟกูทั้งนั้น
skill ultimate
In
พร้อมแล้ว
แม่พระเจ้า
Ah.
นู่นน่ะต้องลงไปช่วยน่ะเลนล่างถึงจะแตกนะ
The song and dance make me happy.
กูจะรั่ว หมิงหมิงแครี่นี่ตัวเทพเจ้าเลยนะ ไม่กล้าตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้นะครับ กูอ้อมแล้วกันกูไม่เคลียร์ละ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กูอ้อมเกิน
โจมตี
ได้แถวนี้แหละโดน กู
The colors may fade, but
ไอ้ยา เออจะมาฟาร์มฟ้า กูปล่อยตายอ่ะสนใจ ตรงนั้นอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เย้ โดน
Lotus.
ไอ้ชิแบ็คหลบย่า มันเปิดมันเปิดแม่งเปิดกูกระจายแล้วว่าคอก
A brushstroke from a thousand years ago.
สมเพชอะมึง อะ เชื่อมาสองมาสองพวกมึงเล่นกันได้แค่นี้เหรอวะคอมโบเนี้ย กูอยู่โดดเดี่ยวเดียวได้มีนาคอนมาเติมกูคนเดียวอะอืม
Majestic rainbow.
ในท้องเล่อะในท้องเล่นะจ๊ะ เฮ้ยลุยลุยลุยน้องหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเฮ้ยนาคอนเข้าสวยโยอะ สายมา หลังน้อง มึงไปไล่อะไรตรงกลางอะ มึงรั่วปะวะสองตัวเนี่ย เปิดเปิดเปิดเล่นเล่นออฟเล่นแครี่เล่นสบายยังคอกอยู่ โอ้กูจะด่าคนแต่ละทีเลยกูเออ มึงพิมพ์ได้แค่นี้เหรอวะ จ้า
A brushstroke from a thousand years ago.
อันนี้คือ ยิ่งเราเจอ toxic นะครับมันก็ยิ่งสนุกเกมจริงๆเกมมันยิ่งสนุกนะครับ เพราะว่า กู
Dance like the wind.
ขำอะไรวะนะ
Brilliant stars.
ขำอะไรน้อง
The exotic flowers of moon.
พวกมึงอ่ะเล่นสองตัวอย่าเล่นกูขำเลย ไอ้เชี่ยเกมก่อนเราเราแบบโคตรชิลเลยนะเว้ย
Dance like the wind.
ว่าทีมดีแบบโคตรชิลจัดอ่ะ มัน ไม่มีใครดูให้เองเลยนะคอส
Dance like the wind. Her song can be heard from miles away.
ดงดึงได โฮ ดงดึงไดโฮต้องออกไปก่อนดงดึงไดโฮต้องออกไปก่อน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อ่ะ ผมพูดอย่างนี้เลยถ้าผมไม่ได้เข้าให้ก่อนนะครับพวกมันจะยิงไม่ได้เชื่อผมไหมคือผมต้องเล่นให้ก่อนไอซินเนี่ยตัวแบกเลยนะครับคือผมอาจจะตายกับซินคือผมต้องเล่นให้ก่อนนะครับ ดงดึงไดโฮ ซิน
ขอโทษด้วย
อยากให้มันตายว่ะกูไม่อยากเข้ากูอยากให้มันตาย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
The colors may fade, but time does not stop.
มันขำขี้เล็กหนาวะ กูไม่น่ามาช่วยแม่งข้างล่างเลยแม่งมีปากมีเสียง มาหมดเขียวผมมา มึงดูอ่ะมึงดูคนดูดูครับ กูให้สองเลยยังไงก็ล่วง ถ้ากูไม่เล่นให้ก่อนยังไงก็ล่วงที่สกอร์คิวกูตายเยอะๆมึงไม่มีคนค้ำซินยังไงก็ล่วง
Gold, a
สภาพค่ะเออ ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงอะไรกูไม่สนใจหรอกเกมโมบ้า
Ah.
ก็กูเล่น ง่ายไง
Dance like the wind.
กูเล่นคนเดียวไปล่ะกูเล่นง่ายตรงไหนวะน้อง
Feel the breeze, enjoy the music, and bathe in the moonlight.
โอ้ my god อยาก เพเพเอออยากเพว่ะโอ้โหดาวมันหายากจังเลยเนี่ย กูอยากเพว่ะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เราต้องมีแบบอีอีพวกอะไรเงี้ย ไอ้พวกนั้นอะมันจะหัวร้อนนะครับแบบอีอีอุ้ยอุ้ยอะไรเงี้ยมันจะยิ่งหัวร้อนนะครับมันก็จะแบบเจ็ดสิบดาวสิแล้ว
The colors may fade, but time does not stop.
อะไร สี่สิบ ห้าห้าร้อยรอบใครเขาเล่นกัน มึงไปเช็คใหม่นะ ก่อนเริ่มเกมผมเช็คดูแล้วนะครับว่ารอบใครต่อรอบใครอะไรเงี้ยผมจะกดขอก่อนอะไรอย่างงี้นะครับไอไอไอเนี่ยมันกดประมาณ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ผมดูอยู่ไอหมิงอะ ประมาณ รวมๆกันน่าจะประมาณนี้ผมดูไอหมิงแต่ผมไม่ได้ดูคาเฟนี่นะครับ
The exotic flowers are blooming.
เห็นไหมเรื่องของมึงนั่นคือเรื่องจริงนะที่ ผมส่องมา
Dance like the wind.
คือไอดีนี้ผมเล่นไม่ถึงสี่ร้อยห้าร้อยมึงบ้าหรือเปล่าสี่ร้อยห้าร้อยรอบกูยังไม่อิ่มมึงบ้าหรือเปล่า เรื่องของมึงอะ
The song and dance make me happy.
นิ้ว เรื่องของมึงกูส่องมาเรียบร้อยนะครับก่อนเริ่มเกมอะ คุยกับแม่เสียลม
Team has destroyed
เสียลมเสียเวลาจะมาอยู่สองล่างอะ มึงบ้าหรือเปล่าวะมึงให้มันเอาก๊อต ไม่ชงไม่เช็คป่าเลย เออ มึงอยากแพ้ก็เลยของมึง ไม่เหลือสิบกว่าวันมึงจะมาโชว์อะไรกูร้อยร้อยสี่ร้อยสามสิบรอบ
Light step.
มึงอยู่เจ็ดสิบกูให้อีก
Ally has been defeated.
โดนกู
ถูกโจมตี
ไม่เต็มที่เลยห้าสิบกว่ารอบน่ะกว่ามึงจะอิ่มอ่ะ
Your tower has been destroyed.
ไอเชี่ย combo สอง carry
Dance like the wind.
combo หมิง carry มึงเล่นเล่นได้แค่นี้ จะเรามาเถียงกู
เราถูกโจมตี
อันนี้อันนี้ถ้าแบบคน toxic เนี่ยผมก็แบบว่า
Destroyed.
ผมก็จะด่า ก็บ่นบ่นกับตัวเองผมก็ไม่ได้เน้นด่าเขาหรอกนะครับผมก็จะบ่นกับตัวเองนะครับ
Dance like the wind.
มาน้องมาฆ่ากูเลย มันบอกเองนะครับว่ามันอยากแพ้แต่ว่าผมก็เล่นตามปกตินะผมก็ยังฆ่าฟอร์เรนไปอยู่แล้วแค่ตอนนี้ผมแค่กวนตีนเฉยๆ <laughs> มึงพุ่มซ้ายไปเนี่ย มาน้องโผล่มาที เดี๋ยวไอ้ข้างหลังมันจะรอเข้าอยู่แล้วน่ะ ตัวสั่นแล้วน่ะกูไม่แทงให้แล้วน่ะ
Ah,
เชื่อมันสไลด์ไม่ได้หรอวะ
brilliant stars.
สไลด์ไม่ได้หรอวะ โอเคตอนนี้ผมมาน่าจะมีไฟก๊อตอีกรอบหนึ่งนะครับ
Ah,
แต่แม่งแม่งหมั่นไส้ว่ะ ไอ้เชี่ย เดี๋ยวรอบหน้าถ้ากูกดเจอมึงนั่งเจ็ดสิบตรงเจ็ดสิบดาวเลย
Feel the breeze,
<coughs> ขออภัยครับ
enjoy the music, and bathe in the moonlight.
อื ม จริงๆผมต้องไปทำเวฟด้านบนนะครับจริงๆก็ให้นาคอสแยกไปได้คนหนึ่งแต่ว่าก็ได้เจอฟอร์เรน ติโน่ก็น่าจะเอาไม่ลงมีผมคนเดียวน่าจะเอาฟอร์เรนลงนะครับถ้าหนึ่งหนึ่ง ก็อยู่ที่เชิงเลย
The colors may fade, but time does not stop.
เพราะ late game นะ เฮ้ย เฮ้ย กูเช็คเกาะก่อนเลย เฮ้ยมันเปิดแล้วเนี่ย เนี่ยหนึ่งหกหนึ่งแล้วเนี่ย ไปทำอะไรข้างบนอ่ะ กูไปเช็คนะเว้ยถ้าอย่างเงี้ย ไอ้เชี่ยโซนตั้งแต่แรกเอ้า
Exotic flowers are blooming.
เอ้า
Dance like the wind.
ก็ยืนพุ่มตั้งแต่แรกแล้วก็เดินไปข้างบนเอ้า
Your team has destroyed a tower.
แล้วในมึงอะเกมเนี้ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไอ้เชี่ยกูงงว่ะ
An ally has been defeated.
แบบงงจัดอะ
Has been defeated.
ฝ่ายเราแตก
เออเอากูแพ้ไปเลย
ไปยังเลน
ไปสับของแม่งไง ไอ้เชี่ยกอดเกิด
Been defeated.
กอดเกิด เดินไปด้านบนสามคน
Defeated. Enemy double kill. An enemy has been defeated.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Enemy double ace.
แล้วแต่นะครับ ผมเล่นไม่ถึงตอนนี้ไอ้สาม ไอ ดี ที่ผมลงไปมันก็อิ่มหมดแล้วนะครับอิ่มตั้งตั้งนานแล้วมันคือมันเหลือสิบกว่าวันอะ ถ้าแบบมึงจะ toxic ใครคนอื่นแต่มึงยังมึงยังไม่อิ่มอะมึงเล่นร้อยร้อยก็ตาแล้วอะ แล้วบวกทีละสองดาวอะถ้ากูเล่นตัวตัวแบบ ตัว meta กูบวกทีละดาวสองดาวเนี่ย มึงไปก่อนเลยกูไม่แทงให้ ซินแม่งก็ลำที่กูตายบ่อยๆกูแทงให้ทั้งนั้น เว้ยมากันสองคนนี่ มากันสองตัว เลนไม่ ทำ วนอย่างเดียว ไอ้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมไม่เคยไปว่าใครแบบเล่นกี่รอบเล่นกี่รอบก็อาจจะนู่นจะนี่นะครับยกเว้นแต่ถ้าเราเจอคอนเทนต์แบบนี้ที่แบบโดนนู่นโดนนี่นะครับผมจะแบบนี่อะไรอ่ะมึงจะไม่เคยยิ้มด้วยซ้ำน่ะ